พูดจริงทำจริง แฟนละครช่องเจ็ดปรบมือรัวๆให้กับซีรีส์แรกกับซีรีส์จำลองเหตุการณ์จริง จากแฟ้มคดีของหน่วยสืบนครบาล ไอ ดี เอ็ม บี เปิดโหมดล่า เลิศมาก ต่างแห่ขอซีรีส์แนว จี แอล กันต่อสนั่น รอติดตามกันเลยค่ะ โดยล่าสุด ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจหลักต้นสังกัดช่องเจ็ด ซี เอช เจ็ด เอช ดี Drama Society ได้เผยซีรีส์สุดว้าว ชวนดูสุดๆ มาแนวสืบสวนสอบสวน คว้าเอาหนุ่มหล่อเบนสันติราษฎร์มาเป็นตัวหลัก โดยการกำกับของคุณโอลิเวอร์ บีเวอร์ เลิศมากค่ะ โดยทางเพจลงแคปชั่นระบุว่า อย่าคิดอยู่เหนือกฎหมาย เพราะจะถูกเปิดโหมดล่า เปิดซีรีส์เรื่องใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ที่จำลองเหตุการณ์จริง จากแฟ้มคดีของหน่วยสืบนครบาล ไอ ดี เอ็ม บี นำแสดงโดยเบนสันติราษฎร์ อ้ำธิระ เติร์กณัชนนท์ ทศรวิชา และตัวพ่อแห่งวงการแอคชั่น โอลิเวอร์ บีเวอร์ แล้วรอพบกันเร็วๆนี้ พร้อมกับติดแฮชแท็กเปิดโหมดล่า ซีรีส์ ซี เอช เจ็ด เอช ดี ซี เอช เจ็ด เอช ดี Drama Society บอกเลยว่างานนี้ เอฟ ซี แฟนๆละครช่องเจ็ดค่ะถล่มกดไลค์กันรัวๆ แห่คอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวล่ะค่ะ บางก็บอกว่าแบบนี้ค่อยเชื่อหน่อยว่าช่องเจ็ดพูดจริงทำจริง เฮ้อกว่าช่องจะยอมตื่น ผมนี้รอลุ้นจนเหนื่อยเลยล่ะครับ น่าดูมากรอชมครับ ว้าวมากโห รอดูเลยครับ และบางคอมเมนต์ก็บอกว่าต่อไปขอแนว จี แอล ต้องมาแล้วค่ะ การอ้อม ปูเป้พิงพลอย สมายมิลลี่ เปรี้ยวกุ๊กกิ๊ก ปังแน่ๆ ถ้าทำซีรีส์ งานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันละค่ะ ว่าจะสานต่อเจตนาของแฟนๆ หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ เปิดโหมดล่าก็น่าดูสุดๆเลยล่ะค่ะ